สวัสดีครับ วันนี้พบกับหยกอีกแล้วครับผม วันนี้มาในหัวข้อหยกหลอกตาครับผมนี่โอ้โหดูหุ่นครับผมนะครับนี่นี่นี่ไม่บางครับผมไซส์อ่าสิบเจ็ดจุดสี่ห้ากะรัตครับผมนะครับ อันนี้ดูไฟขาวเนาะดูไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับ อันนี้ยกให้ดูเนาะว่าไม่มีตำหนิแตกนะครับ รอยแตกรอยลั่นเราให้ยกดูกับไฟเนาะนะครับ แกะออกมาจากเรือนนะนะครับ นี่ดูพลอยกับหัวกับหางดูด้วยนะครับอืมอ่ะดูขั้นแรกเป็นไซส์ก่อนเนาะจะเป็นไซส์ สองจุดสาม เซนติเมตรเนาะครับความยาวเนาะกว้าง หนึ่งจุดสี่ นะครับ ลองเทียบดูเนาะความหนา หก มิลครับผมนะครับ โดยประมาณ อันนี้อยู่ในร่มนะฮะอยู่ในร่มสภาวะแสงธรรมชาติครับ ออกแดดหน่อยนี่อาบแดดนะฮะอาบแดดอ่าทำไมต้องอาบแดดคืออ่าดูพลอยก็ดูหลายๆไฟนะฮะดูในร่ม ดูไฟขาวดูแสงแดดเนาะนะครับ เพราะว่าแต่ละสภาวะแสงเนี่ยสีสันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้เทียบกับใบไม้ให้ดูนะครับโอ้โหหูหูกระจงหูกระจง นี่ไซส์ป๋าครับผมหยกหลอกตาครับผมไซส์ป๋าครับป๋าคงนะฮะนี่นี่นี่โอ้โหนี่นี่ทำเม็ดเต็มบัฟเต็มนิ้วฮะหลอกตานี่หมายความว่าจะมองแพงก็แพงไปเลยนะครับนี่นี่ระยะสามเมตรนี่ชัดเจนครับผมเห็นเต็มลูกตาครับ สวัสดีครับ